อาศัยศรัทธาตัวเองเด้ อาศัยศรัทธาตัวเอง ที่มันตั้งไว้แล้ว มันก็เป็นสมาธิของมันอยู่แล้ว แต่มาเห็นเพิ่มๆ ตั้งมั่นกว่าเก่าเลย นิ่งเข้าเลย เรียกว่าเฮาก็เดินทางไปหาครูบาอาจารย์จั่งซี้ ก็อาศัยเพิ่นเป็นสื่อ เพื่อให้จิตเจ้าของเอง เพื่อให้บ่คิดมาก เพื่อให้บ่ฟุ้งซ่าน มันก็เลยเหมือนกับว่าอยู่กับเพิ่นแล้วเบา สบายใจ บ่มีทุกข์หยังเลย เป็นโล่งๆ เป็นโปร่งๆ โดยบ่จำเป็นต้องปฏิบัติอิหยังมาก เนี่ย แบบนี้ก็มี แต่ว่าความสงบอันนี้คือเหมือนของยืมเพิ่นเด้ ยืมเพิ่น ก็อาศัยศรัทธาเจ้าของ อาศัยหน้าตาหรือคำสอนของเพิ่นนั่นแหละ เป็นที่ดึงดูดมา มันเลยตั้งมั่นมา ทีนี้ถ้าเฮาเทียบเบิ่งดูบัดนี้ ถ้าเฮาออกไปอยู่สถานที่อื่น อยู่บ้าน อยู่ป่า อยู่เรือกสวนไร่นา จั่งซี้ เฮ็ดจั่งใดเฮาสิมีความสงบแบบนี้ แบบคือมาอยู่ใกล้ๆ เพิ่น นั่นแหละ ทางมันมีอยู่ ลมหายใจเจ้าของเองนั่นแหละ